ครับแล้วก็แฟนคลับของละครวันนี้มากันเต็มที่มากๆครับ
อืม
ห่างห่างห่างจากงาน fan meet หรือเคยมีไหมเราอะ
เฮ้ยผมมีแฟนมีตนะฮะ
เออมันห่างห่าง
แต่ก็ห่างห่างไปนะ
แต่พี่อาจจะไม่ได้ยินข่าว
ห่างไง
เป็นงานลับเหรอ
เป็นงานลับไม่ครับมีมีก็มีครับแต่ก็ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นพิเศษหน่อยครับที่แบบว่าเออเป็น
เออ เออ
exclusive ของละครด้วยครับ
เอออย่างพิเศษที่จะใส่เข้าไปนอกจากเรื่องราวของละครแล้วยังมีอย่างอื่น special อะไรที่ให้แฟนๆได้เข้าไปเซอร์ไพรส์กันอีกไหม
หมายถึงว่าในไหนพี่
ใน fan meet
วันนี้เหรอ
ไม่ใช่วันนี้สิใช่ไหม
ฮะ
ในงานไง
นี้สิคะหนู
วันนี้เออในงานไงเพิ่มเติมอะไรอีกบ้างในวันนี้อ่ะมีอะไรเพิ่มเติม
วันนี้นี้
มีถ่ายรูป
ที่เราต้อง
วันนี้
เดียว
วันนี้
เออ ในวันนี้
ถ่ายรูปคู่กับคู่อะ
มีถ่ายรูปคู่กับแฟนคลับหนึ่งร้อยคนอะไร
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์เออ
โอเคโอขอโทษโอไม่เข้าใจ
มี benefit benefit
โอเข้าใจผิด
เออ
เป็นเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย
benefit ให้กับแฟน
มีสิ
อ๋อ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เออสองสาม
ครับวันนี้ก็เรียกว่ามีหลายอย่างเลยครับมาให้มาเซอร์ไพรส์แฟนๆนะครับในเรื่องของเอ่อเอ่อเกมต่างๆครับมีกิจกรรมต่างๆแล้วก็เอ่อมีให้ cover นะครับเป็นแบบว่าละครที่โอเคยเล่นด้วยแล้วก็มีเอ่อเพลงเพราะๆที่โอเตรียมมาให้พิเศษมากๆครับสำหรับงานนี้เป็นงานแรกเลยครับเป็นเพลงหยดใจที่เป็นเพลงประกอบละครในวันที่ฝนพรังพรายด้วย
เออ อืม เออ อืม
แต่การถ่ายช็อต
เรียว ครบ
หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันไม่ธรรมดาไงเดี๋ยวคุณต้องไปถ่ายกับพวกเขาเนี่ย
เดี๋ยวผมจะถ่ายกับเขาเออหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับทุกคนเลยถ่ายกับแฟนคลับครับผม
อืม
อันนี้เป็น special จริงๆเพราะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำกัน
special มากๆครับ ใช่ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ถาม
เป็นไง
อ่ะ
แฟนๆที่มาวันนี้ก็คือที่เล่นเกมกับเราก็คือใกล้ชิดกับเรามากๆเป็นแบบพี่คิมเบอร์รี่บ้างคนนู้นบ้างคนนี้บ้าง วันนี้เป็นไงบ้างเจอแฟนเขาขนาดนี้
โอ้ วันนี้แฟนๆก็โอว่าก็คงฟินเพราะโอเองก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่น่ารักครับแล้วก็ happy ด้วยได้ได้ใกล้ชิดกันบางคนก็ได้แบบ cover เป็นคิมเบอร์รี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบ
อ่า
เขามีสบายให้เลยอ่ะ
อ่ะ
ให้ใส่เป็นคิมเบอร์รี่เลยอ่ะ
<laughs> เออ
โอ้โหแล้วแฟนคลับผม acting เก่งซะด้วย
อ่
เออ
ยิ้ม
ต้องไป
า
แรงกว่าคิมเบอร์รี่
ติดตาม นะ
ยิ้มแรงกว่าคิมเบอร์รี่
เขายิ้มแรงกับคิมเบอร์รี่
เออ
อันนี้ล่าสุดเหมือนเข้าสู่วงการ art toy ของเราลาบูบูยังไงคะเป็นหลายคนแบบตื่นเต้นคุณไปทำอะไรโปรเจกต์คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
วงการเออ
อ๋อครับผมก็ ล่าสุดนี้ก็มี ลาบูบูมาริโอครับออกมาอีกครับเอ่อ
ครับ เออ
กำลังจะออกครับจริงๆออกออกเป็นแบบเรืองแสงมาเป็น
พอหนึ่ง
exclusive ครับแต่ครั้งนี้ก็จะเป็นสีที่ขายครับ
เออ ในในส่วนของ Exclusive เองมันจริงๆแล้วเรามีไอเดียแนวคิดไปเจอหรือไปจับมือเขาแล้วมันเป็นของเราได้ยังไงอ่ะพี่โอลูก
ผมก็บังคับครับใช้วิธีบังคับเขาผมล้อเล่นครับคือก็สนิทกันครับแล้วก็รู้จักกันมาสักพักแล้วแล้วก็
อืม
อ่า
ก็ก็คุยเขาก็รู้ว่าโอ้เป็นคนชอบ art toy แล้วก็เขาก็เป็นศิลปินก็เลยแบบว่าก็เลยแบบหาเรื่องที่จะแบบ
เออ collab กัน
collab กับเขาใช่ครับ
เออ
คือเขาเป็นฝ่ายชวนเราหรือเราเป็นฝ่ายอ้อนเขายังไง
เออจริงๆแล้วเราเราก็ไปขอเขาเนี่ยแหละครับเพราะว่าเพราะว่าเราเจอเขามานานแล้วครับหลายปีมากก็สนิทกันแล้วก็รู้สึกว่าเราชอบงานของเขาแล้วก็เลยอยากอยากมีงานที่ได้ได้แบบว่ามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
วิหกเลยอืม อืม เออ
อย่างคอลเลคชันล่าสุดที่กำลังจะออกเราใส่ดีไซน์ความเป็นพิเศษอะไรยังไง
ก็หลาย ๆ อย่างครับก็การแต่งตัวของตัวลาบูบูตัวนั้นมันจะเป็นโอนะครับเอ่อผมของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนลาบูบูทุกตัวครับมันจะเป็นทรงคล้าย
อืม
ๆ เจมส์ดีนสมัยก่อน
อ่าฮะ
ก็จะเป็นผมแบบตั้ง ๆ หน่อยอะไรเงี้ยครับหวี
อืม
slick แล้วก็เสื้อก็จะเป็นเสื้อยืด
เออ
แจ็คเก็ตหนังอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีลาย paint
อืม
อะไรเงี้ยครับ
อืม
แบบว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกไป
ไม่ครับพี่
<laughs>
ทำมาน่าจะยังไม่ชัวร์เรื่องของจำนวนนะครับแต่ก็น่าจะเป็นหลายร้อยอยู่ตัวหลายร้อยตัวอยู่ครับ
อืม อ่า เออเอออย่างนี้พอมันลงส่วนของ art toy มันจะเพิ่มมูลค่าของตัวนี้สูงขึ้นไปอีกนะพี่โอเออ
อาจจะไม่เท่าตัวแรกนะครับเพราะว่าตัวแรกเขาไม่ได้ทำขายแจกอย่างเดียวแต่ตัวนี้ก็คงจะเอ่อราคาจับต้องได้ครับ
เออ อ่าอย่างตัวแรกแหละคนก็ฮือฮาเรื่องของราคามาก
ครับ
เออ
คิดไหมว่ามันจะพุ่งไปขนาดนั้น
แต่มัน โอ้ก็ไม่เคยคิดเลยครับว่าต้องมันคงเป็นเรื่องของความหายากด้วยครับบางทีของพวกนี้บางทีหน้าตาเหมือนกันเลยครับแต่อันนี้หายากกว่าก็จะแพงกว่า
เออ อืม เออ
หรือจำนวนน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างอย่างตัวนั้นมันมีตัวเดียวไหมหรือ
เออตัวนั้นมีแค่ประมาณสี่สิบตัวครับในโลก
ในโลกโอ
ในโลก้
เออทุกคนที่ได้ไปก็คือฮือฮากันมาก
คือฮาเขาบอกว่าเขาแจกในงานเอ่อ Thailand Toy Expo นะครับก็แค่สิบห้าตัว
อืม อืม
ครับ
อย่างเรามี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 เก็บไว้ในส่วนตัวยังไงไหม
ทั้งที่เหลือก็อยู่กับโอโอก็พร้อมปล่อยอยู่
เออ
แจ็คว่าไงแจ็คแจ็คมายัง
แจ็คผมไม่คุยแล้ว
ปล่อยหลักแสนใช่ไหม
แจ็คไม่ดิวกันแล้ว
เออ
ครับ
พี่เขาถามว่าปล่อยหกหลักเลยไหม
หกหลักเลยไหม
โอล้อเล่นครับคือโอมีน้อยมากครับโอก็มีแค่ประมาณหนึ่งครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะแจกสำหรับแบบเขาเรียกว่า
อืม
friend and family ครับก็จะเป็นครอบครัวหรือว่าคนที่เราสนิทอะไรเงี้ย
อืม เออเออ
แล้วกับคอลเลคชันใหม่ที่กำลังจะออกเราตื่นเต้นไหมว่าแบบเอ้ยคนจะให้การตอบรับเราแค่ไหนยังไง
ผมก็เช็คอยู่ครับเพราะว่าลงรูปไปครับไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่าแต่สำหรับโอหรือสำหรับคนที่เล่น art toy เขาก็บอกน่ารักก็เป็นอะไรที่แบบมันเข้าใจง่ายครับ
อืม อืมอืม
เพราะว่าตัวลาบูบูก็เป็น character ที่น่ารักแล้วก็
เออเออ
โด่งดังอยู่แล้วอ่ะ
เห็นทำงานเยอะเก็บเงินเยอะขนาดนี้มีมีมันมี plan ไปทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมหรือซื้อตรงซื้อที่ยังไงหรือเปล่าพี่โอลูก
ตอนนี้เหรอครับเออตอนนี้ก็ไม่มีนะฮะครับ
แล้วคือทำงานอย่างหนักเฉยๆเก็บ
ทำงานอย่างหนักอย่างเดียว
เออ <laughs> เหมือนคนแบบหาเงินร้อนร้อนร้อนอย่างนี้หรือเปล่า
เก็บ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 เงินไปทำอะไรอะไร
เออ
อะไรกันเนี่ยก็มันก็อะไรนะพี่ยังไง
ทำงานหาเงินอย่างหนักเหมือนแบบร้อนเงินอะไรอย่างนี้
เออ ก็คือพอหาเงินอย่างหนักมันก็มันก็จะไม่จำเป็นต้องใช้หมดไงก็เก็บได้เราก็เก็บแล้วก็แต่ก็รอดูครับว่าอาจจะมีธุรกิจหรือว่าอะไรที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ อืม เออ
ก็อยากอยากทำธุรกิจที่แบบสักครั้งหนึ่งอยากทำอะไรแบบที่เราชอบอะไรเงี้ยครับกับสิ่งของที่เราชอบ
เออ อืม
พี่เข้าใจโอป่ะ
เข้าใจฮะ
โอเค
กำลังคิดภาพตามไง
โอไม่รู้ว่าพูดเลยก็ไม่รู้แล้วโอก็แบบ
ล่าล่าล่าสุดเหมือนแจ็คแฟนฉันเขาจะชวนคุณไปเลี้ยงควายที่ฟิตเห็นไหม
ใช่ฮะ
เป็นไงสนใจไหมแนวคิดนี้เก็บเงินเยอะๆไม่รู้ทำอะไรไปเลี้ยงควายแล้วอย่างนี้เอาไหม
อืม
ก็ตอนตอนหลังๆก็เริ่มเริ่มสนใจฮะเริ่มคุยกับเขาตอนแรกก็อะไรกันเนี่ยแต่สักพักก็เริ่มเอออ
เออ
ไม่แล้วเขามันคิดอะไรยังไงถึงเราอยากจะชวนเราไปเลี้ยงควายอะไรอย่าง
เขาบอกผมขับรถเก่าเยอะแล้วลองเล่นควายบ้างครับ
เออ อันนั้น
รถมีหลายแรงม้าอันนี้บอกลองหนึ่งแรงควายดู
เออแล้วก็โดนตกแล้วก็คุยกันจริงจังขนาดไหนพี่โอมันมันมันจริงจังถึงขั้นไหน
ตอนนี้ก็เริ่มพักๆก่อนเพลาๆกันก่อนนะเพราะว่าคุยกันก็มีแต่เรื่องเสียเงิน
อ๋อ
กับแจ็คนะฮะ
เออ
ครับ
แต่ว่ามูลมูลค่าควายก็สูงอยู่นะ
ก็สูงอยู่เจ็ดเออ
ใช่ครับเขาก็มูลค่าแต่ควายของเขาน่ารักมากเป็นควายเผือก
ใช่เป็นควายเผือกแท้
เขาเขาจะเอาควายมาหลอกขายคุณอีกหรือเปล่าหรือยังไง
เออ
มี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 อยู่ครับมีอยู่ ก็ก็ส่งรูปส่งอะไรมายั่วอยู่ครับ
เออ
ว่าควายไหมทักตัว
ก็ยังไม่โดนตกเนาะ
ครับยังครับ
ก็คือเลิกคุยไปก่อนสักพักหนึ่ง
แต่ผมก็เริ่มไม่รู้เป็นเลยเมื่อวันผมก็เริ่มดูควายแล้วนะ
เออ
เออมันก็น่ารักดี
เอาล่ะ
เอาไปเลี้ยงที่ไหนก่อนถ้าเกิดซื้อมาน่ะเอาไปเลี้ยงที่ไหนก่อน
อืม
เห็นแจ็คเขาทำบ่อเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
เอาไปฝากเลี้ยงเขาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ผมคงอาจจะถ้าถ้ามีผมคงฝากแจ็คเลี้ยง
อืม
แสดงว่าแจ็คมีอิทธิพลสำหรับเรามากไม่ว่าจะพูดอะไรเราโดนตกหมด
เหมือนเออกล่อมอะไร
เออ
ไปหมดเลย
ใช่ครับชาติที่แล้วคงทำอะไรกันไหม
<laughs> ทำทำอะไรไว้
คือเหมือนแบบต้องมีอะไรที่แบบว่า ผูกเอาไว้อะแบบว่าในชาติที่แล้วว่าแบบว่า
เออ
ต้องมาชดใช้
เออ
ต้องมาชดใช้เงินของแจ็คแฟนฉันในชาตินี้อะ
เขา
เออ
แสดงว่าทุกวันนี้ชดใช้กรรมให้แจ็คอยู่
ยังไม่หมดนะ <laughs> ยังมีมาเรื่อยๆเลย
นี่หนักขนาดนี้ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมดฮะเขามาวันที่เขาว่างเขาจะมาแล้วเพื่อนรักเนี่ยเสียงมาแล้ว
เออ อืม
อันนี้รู้เลยว่าต้องมีอะไรแน่นอน
มีแน่
อืม
เออเคยไปสะเดาะคงสะเดาะเคราะห์ไหมให้เพื่อนคนนี้ออกจากชีวิตเราสักทีอย่างงี้
เออ จะจะจะ ทีนี้มาถามนี้
ตอนนี้ก็เริ่มติดต่อสินแสดูดวงแล้วฮะว่าจะทำยังไงให้ห่างจากเพื่อนคนนี้
เออ เออแล้วอย่างนี้มีเตรียมคงเตรียมของให้หลานหรือยัง
ครับ โอ้ก็เตรียมไปเยอะแล้วนะ
เออ
ก็ให้ไปเยอะอยู่
ไปหลายแล้วหมดไปหลายแล้ว
ครับผม
เขายังขออยู่เรื่อยๆไหมหลานเท่าไหร่นะพ่อเขา
เออขอเรื่อยๆไหม
ไม่ได้ขอไม่ได้ขอ
เนี่ย
อืม
อ่า
โอเคไหมได้เนาะอ่าพี่โอ thank you ครับลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ